เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุ มก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ มก. สงขลาค่ะ จังหวัดนราธิวาสแจ้งระยะเวลาสิ้นสุดการยื่นแบบแสดงความจำนงขอรับความช่วยเหลือสำหรับเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยถึงวันที่ 18 มกราคมนี้ นายเทิดศักดิ์ กรันจวน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสกล่าวว่า ตามที่จังหวัดนราธิวาสได้เกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2565 และประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในบางพื้นที่ ต่อมาวันที่ 18 ธันวาคม 2565 สถานการณ์ได้ทวีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากมีปริมาณฝนตกในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เกิดอุทกภัย และขยายพื้นที่ประสบภัยอีกครั้ง ถือเป็นสาธารณภัยและภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สิน บ้านเรือน พื้นที่การเกษตร ประมง ปศุสัตว์ สิ่งสาธารณประโยชน์ ทางจังหวัดนราธิวาสได้ประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่จำนวน 13 อำเภอ 76 ตำบล 590 หมู่บ้าน 3 เขตเทศบาล 81 ชุมชน และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือเหตุอุทกภัย และผลผลิตด้านการเกษตรได้รับความเสียหาย สามารถแจ้งขอรับความช่วยเหลือตามแบบ กส 01 ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก สำนักงานประมงอำเภอที่ตั้งฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอที่ตั้งฟาร์มเลี้ยงสัตว์ พร้อมแนบหลักฐานที่เกี่ยวข้อง โดยให้แจ้งได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 18 มกราคม 2566 หากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าว ถือว่าไม่ประสงค์จะขอรับความช่วยเหลือ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการพิเศษ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส โทรศัพท์ 073 532 744 ถึง 5 วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ มก. สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน